พี่น้องมากินบักม่วงเด้อจ้า มะม่วงอะไรไม่รู้นี่ดูค่ะลูก นี่เทียบกับหน้าเลยนะคะ ที่อยู่ในจานนี้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ นี่ แต่ละชิ้น ใครรู้มะม่วงอะไรบอกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ น้องสะใภ้เอามาให้ ลูกใหญ่มาก นี่เลย อันนี้กินได้ไม่รู้กี่วันนะคะ หลานสาวเอามาให้ค่ะ นี่ กรอบมาก เปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ อร่อย แซ่บ กรอบมาก แซ่บ แซ่บมาก เปรี้ยวอมหวาน แซ่บมากค่ะ แซ่บจริงๆ นะคะ